สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้มักจะได้ยินสื่อหลายสำนักต่างก็ตีข่าวเรื่องเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ว่าหลังจากนครศรีเปิดเมืองก็ได้มีผู้คนหลั่งไหลมาที่นี่กันอย่างล้นหลามมากมาย ชนิดที่มีข่าวว่าอาจจะเพิ่มเที่ยวบินตรงจากเชียงใหม่หรือที่อื่นๆมาลงสนามบินนคร เพราะความเชื่อที่ว่าเกิดจากบารมีของตาไข่หรือไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ตำบลฉลอง อำเภอสิชล ที่มาช่วยเหลือกอบกู้สภาวะการแห่งความทุกข์ยากและลำบากในช่วงโควิด ให้ฟื้นฟูสร้างขวัญกำลังใจที่ถดถอยไปของผู้คน ให้กลับคืนมาด้วยความหวังราวกับมองเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์จากหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราขณะนี้ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เรื่องของปากท้องก็นำไปสู่ความเชื่อดั้งเดิม การบอกเล่าต่อๆกันถึงสิ่งที่ผู้คนยังคงแสวงหาอยู่เสมอ จนทำให้เกิดเป็นแรงศรัทธา ยึดถือยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งทางใจ และปรารถนาจะมากราบไหว้เพื่อขอพร โดยเฉพาะขอให้มีโชคมีลาภตามคำบอกเล่าของคนที่เคยได้รับมาและความเชื่อที่อยู่กับคนไทยมาช้านาน ดังนั้นทุกเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่วัดเจดีย์อันเปรียบประดุจทำเลทองในขณะนี้นำมาซึ่งความหวังใหม่ที่ทำให้ผู้คนอีกมากมายต้องการมาเยือนสักครั้งในชีวิตนำพาความคึกคักมาสู่นครศรีธรรมราชอย่างมาก หลายสายการบินต้องรีบคว้าโอกาสทองหลังจากหยุดมานานด้วยการเปิดเส้นทางเพิ่มหรือเปิดเที่ยวบินสู่นครศรีธรรมราชเพิ่มจนขึ้นชื่อในการจัดอันดับทางสถิติของกรมท่าอากาศยานว่าสนามบินนครศรีธรรมราชยืนหนึ่งด้านผู้ใช้บริการหรือจำนวนผู้โดยสารสูงที่สุดในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ความพีคก็ยังไม่จบอยู่แค่นั้นนะคะเมื่อชื่อเสียงของตาไข่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ภายในประเทศไทยแต่ไปปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ South China Morning Post ซึ่งเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ดังของฮ่องกงที่เผยแพร่ลงในคอลัมน์เกี่ยวกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนในแถบเอเชียประจำสัปดาห์ This Week in Asia and Lifestyle and Culture โดยหัวเรื่องได้กล่าวว่า Egg Boy believers ask temple dwelling spirit to grant their wishes ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Facebook นครศรีธรรมราช สรุปย่อๆว่าการแพร่ระบาดของโควิดก่อให้เกิดปัญหาในทุกๆด้าน ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อคนทำงานและผู้ประกอบการ เช่น ในภาคการท่องเที่ยว รวมถึงภาคสังคมและลุกลามมาถึงภาคการเมือง ก่อให้เกิดความกลัวไม่มั่นคงในชีวิต จนต้องหันเข้าหาที่พึ่งเพื่อจะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจตามแนวทางด้านความเชื่อของคนไทย โดยเฉพาะสิ่งที่จะดลบันดาลให้เกิดโชคเกิดลาภได้ตามที่ขอ จึงเกิดปรากฏการณ์ความศรัทธาตาไข่หรือไอ้ไข่ของคนไทยที่พากันเดินทางไปเพื่อขอพรและโชคลาภจนเป็นกระแสโด่งดังและเป็นที่เลื่องลือของเมืองไทยอยู่ในขณะนี้ ปรากฏว่ามีหลายๆคอมเมนต์ที่น่าสนใจในเพจ Facebook ดังกล่าว ขออนุญาตยกตัวอย่างบางท่านให้ความเห็นเรื่องสื่อใช้คำว่า Egg Boy แปลว่าไข่ตรงตัวเลยนะคะ เป็นของกินได้ แต่กรณีนี้เป็นชื่อของไอ้ไข่ ซึ่งท่านเป็นเด็กวัดคนหนึ่ง อาจจะใช้คำว่า เค เอ ไอ แทนจะเหมาะกว่า หลายๆท่านรู้สึกขอบคุณตาไข่ที่ทำให้นครศรีเป็นที่เดียวในเวลานี้ที่เพิ่มสายการบินมาลง และมีการรับสมัครพนักงานโรงแรม เป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้คน รวมถึงสามารถมองเห็นช่องทางสร้างอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น รถรับจ้างที่จะไปวัดเจดีย์ ผู้ค้าผู้ขายบริเวณวัดนี้และใกล้เคียง บางท่านบอกว่าทัวร์จีนถูกใจสิ่งนี้ หรือแนะให้ไปฝึกเรียนภาษาจีนไว้ก่อนได้เลย เพราะถ้าข่าวนี้ดังในฮ่องกงจริงๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนแห่แหนกันเข้ามาเหมือนเชียงใหม่แน่ๆ แบ่งๆกันไป บางท่านบอกว่าถ้าหมดยุคโควิดและเปิดประเทศได้เต็มที่เมื่อไหร่ เขาแนะให้วัดเจดีย์เตรียมพื้นที่จอดรถไว้มากๆ เพื่อรองรับทัวร์ลง แต่ทัวร์ลงแบบนี้เป็นทัวร์ดี ทัวร์จริงๆ เพราะเป็นทัวร์จีน เพื่อจะได้มากระตุ้นเศรษฐกิจหลังพ้นยุคโควิดแล้ว บางท่านคาดว่าจะมีทัวร์จีนลงจนเอาไม่ทันหรือรับมือไม่ทันกันเลยทีเดียว นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อถือและความศรัทธา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทย แต่เป็นสิ่งที่ผู้ชมจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังตามที่เห็นสมควร สำหรับเราที่เป็นชาวนครศรีโดยกำเนิดก็ย่อมจะยินดีหากว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาเยือนมากราบสักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ขอโชคขอลาภตามแรงศรัทธา ณ ปูชนียสถานหรือปูชนียวัตถุอีกหลายแห่งที่ผู้คนเคารพบูชาของเมืองนคร เพราะเรื่องใหญ่ต่อจากนี้ก็คือการช่วยเหลือเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นฟูขึ้นโดยเร็ว เพื่อผู้คนจะได้มีรายได้ไว้ใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัว เพื่อให้พ้นจากความยากลำบากจากโรคโควิดที่ผ่านมา และสุดท้ายก็ยอมรับว่าเป็นเพราะบารมีของตาไข่จากปรากฏการณ์การมาเพื่อขอพรและขอโชคขอลาภที่วัดเจดีย์มีส่วนช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจที่หยุดชะงักไปนานของไทยได้ฟื้นฟูเร็วขึ้น ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเช่น สายการบิน รถรับจ้าง การรับสมัครพนักงานโรงแรม สร้างอาชีพให้ผู้คนในพื้นที่ ส่วนเรื่องที่ว่าถ้ามาแล้วท่านจะได้โชคลาภตามที่ขอจริงหรือไม่ ก็สุดแล้วแต่ดวงหรือความเชื่อของแต่ละบุคคล ส่วนเราเป็นคนที่ไม่มีดวงลาภลอย เอ่อ เราก็น้อมระลึกถึงบารมีท่าน และสวดมนต์อธิษฐานขอพรทางไกล คือขอในใจ ให้กอบกิจการงานสำเร็จ ครอบครัวมีความสุขไม่ป่วยไข้ก็ดีแล้วค่ะ ท้ายสุดที่นำมาฝากคือบทสวดมนต์บูชาตาไข่ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดเก้าครั้งว่าดังนี้ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ